สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กลับมีความลับซ่อนอยู่มากมาย นั่นคือการแปรงฟัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือแม้แต่ตัวเราเอง เมื่อเข้าสู่วัยที่ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ หลายคนคิดว่า การแปรงฟันก็คือแปรงฟัน จบทำมาตั้งแต่เด็กจนโตทำไมต้องมาคิดมากตอนแก่ แต่นักวิทยาศาสตร์และการแพทย์กำลังบอกเราว่า การแปรงฟันผิดวิธีในช่วงที่เราอายุมากขึ้น อาจกลายเป็นประตูบานใหญ่ที่เชื้อโรคใช้เดินทางเข้าไปทำลายสมองของเราได้ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ บทความนี้จะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจไม่ง่าย ว่ามันเชื่อมโยงกันได้อย่างไร และเราจะเปลี่ยนเรื่องเล็กๆ นี้ ให้กลายเป็นการปกป้องสมองได้อย่างไรบ้าง เมื่อร่างกายเปลี่ยน การแปรงฟันก็ต้องเปลี่ยนตามไป ลองนึกภาพตาม เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม การดูแลช่องปากก็เช่นกัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความขี้เกียจ แต่อยู่ที่ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราควบคุมไม่ได้ ปัญหาที่มือและข้อต่อ จับแปรงก็ไม่ถนัด อันดับแรกเลยคือ มือและข้อมือ หลายท่านอาจเริ่มมีอาการข้ออักเสบ หรือมือที่สั่นเล็กน้อยทำให้การกำแปรงสีฟัน แล้วขยับข้อมือเพื่อทำความสะอาดแบบวงกลมเล็กๆ ตามที่ทันตแพทย์แนะนำมาตลอดนั้นทำได้ยากมาก ผลที่ตามมา แทนที่จะขยับข้อมืออย่างนุ่มนวล ท่านอาจจะใช้การถูไปมาแนวนอนแทน เพราะรู้สึกว่าออกแรงและทำความสะอาดได้ง่ายกว่า แต่การถูแบบนี้แหละค่ะ คือหายนะเล็กๆ ที่กำลังทำลายเหงือกและฟันทีละนิด
เหงือกร่นเปิดประตูสู่รากฟัน พออายุมากขึ้น เหงือกก็จะค่อยๆร่นลงไปตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อเหงือกร่น รากฟันที่อ่อนแอกว่าส่วนเคลือบฟันก็จะเผยออกมาทำให้ฟันผุง่ายขึ้นมาก การแปรงแรงๆ หรือแปรงแบบถูไปมาบนรากฟันที่โผล่ออกมา ก็เหมือนกับการขัดกระดาษทรายไปเรื่อยๆ จนกระดาษนั้นบางลงเรื่อยๆ ฟันก็จะสึกง่าย และที่สำคัญ เมื่อเหงือกไม่แข็งแรง มันก็เลือดออกง่ายด้วย ฟันปลอมกับซอกที่มองไม่เห็นสำหรับท่านที่ใส่ฟันปลอม หรือมีรากฟันเทียมการ การนำความสะอาดรอบๆ อุปกรณ์เหล่านั้น ก็ซับซ้อนกว่าการแปรงฟันธรรมชาติทำให้มีเศษอาหารและคราบพลัก หลงเหลืออยู่ตามซอกเล็กซึมซับได้ง่าย นี่คือภาพรวมของการแปรงฟันผิดในวัยผู้ใหญ่ อ่อนแรง บวกเทคนิคเดิม บวกเหงือกบอบบางทำให้คราบแบคทีเรียสะสมตัวได้ง่ายกว่าเดิม การเดินทางสุดอันตรายจากปากสู่สมอง ทีนี้เรามาถึงจุดที่น่าตกใจที่สุด แบคทีเรียที่หมักหมมอยู่ตามขอบเหงือกที่อักเสบ มันไปทำอะไรกับสมองเราได้ เมื่อเหงือกเปิด แบคทีเรียเข้าประจำการ อย่างที่บอกไปเมื่อเหงือกอักเสบจนเลือดออก นั่นหมายถึงมีทางด่วนให้แบคทีเรียที่ก่อโรค เช่น Porphyromonas gingivalis สามารถแทรกตัวเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายดาย ลองนึกภาพว่าเลือดคือรถบรรทุกขนส่ง แบคทีเรียเหล่านี้ก็จะขึ้นรถบรรทุกคันนี้ แล้วเดินทางไปทั่วร่างกาย ไปที่หัวใจ ไปที่ปอด และที่น่าสนใจที่สุดคือ มันเดินทางไปถึงสมองได้ สงครามกลางเมืองในสมอง เมื่อแบคทีเรียผู้บุกรุกเดินทางไปถึงสมอง ผ่านเยื่อบุที่กั้นระหว่างเลือดกับสมองที่เรียกว่า blood brain barrier ร่างกายก็จะส่งทหารหรือเซลล์ภูมิคุ้มกันมาจัดการ ปัญหาคือ ทหารที่ถูกส่งมานั้น พยายามจะกำจัดเชื้อโรค แต่การสู้รบในพื้นที่บอบบางอย่างสมองทำให้เกิดการอักเสบอย่างต่อเนื่อง สารพิษจากการสงคราม แบคทีเรียพวกนี้มันปล่อยสารพิษออกมา ซึ่งเอนไซม์ที่มันปล่อยออกมานั้น ถูกพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนที่เป็นของเสียในสมอง ซึ่งเป็นตัวการหลักของโรคอัลไซเมอร์ เช่น คราบเบต้าอะไมลอยด์พูดง่ายๆก็คือ สุขภาพปากที่ไม่ดีทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบนั้นไปกระตุ้นให้สมองเริ่มสร้างขยะ และทำลายเซลล์ประสาทด้วยตัวเอง จนกระทบต่อความจำและความคิดของเราในที่สุด ทางออกง่ายๆ ที่คุณทำได้ทันที เพื่อปกป้องสมอง แปรงสีฟัน ทิ้งแปรงขนนุ่มปานกลางแบบเดิมๆ แล้วหันไปใช้แปรงขนนุ่มพิเศษ หรือ Extra Soft หรือสำหรับผู้มีปัญหาเหงือกโดยเฉพาะ ตัวช่วยไฟฟ้า หากมือเริ่มมีปัญหา ลองให้ลูกหลานช่วยหาแปรงสีฟันไฟฟ้า ที่มีระบบจับแรงกด หรือ pressure sensor มาใช้ค่ะ ถ้าเราแปรงแรงเกินไป แปรงจะเตือนหรือหยุดหมุนทันทีทำให้เราไม่ทำร้ายเหงือกโดยไม่รู้ตัว เทคนิคใหม่ ลูบให้ถูกที่ ไม่ใช่ขัด เลิกการถูไปมาแบบสมัยก่อน แล้วหันมาใช้เทคนิคที่อ่อนโยน และเน้นตรงรอยต่อ วางมุม สี่สิบห้า องศา วางขนแปรงทำมุมเฉียงเล็กน้อย ตรงรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟัน สั่นเบาๆ แทนการขยับแรงๆ ให้ใช้วิธีสั่นแปรงเบาๆ หรือขยับเป็นวงกลมเล็กจิ๋วตรงจุดนั้น เพื่อให้ขนแปรงทำความสะอาดคราบพลักที่เกาะอยู่ได้ โดยไม่ทำให้เหงือกร่นเพิ่ม
ปัดออก เมื่อทำความสะอาดตรงขอบเหงือกเสร็จแล้ว ให้ปัดแปรงออกจากเหงือกไปหาปลายฟันเสมอ เพื่อไล่เศษอาหารออกไป
ซอกฟันคือจุดตาย ห้ามทิ้งไหมขัดฟัน นี่คือสิ่งที่คนทำผิดมากที่สุด ถ้าไม่ทำความสะอาดซอกฟัน ก็เท่ากับว่าเรากำลังปล่อยปละละเลย ให้แบคทีเรียตัวร้ายเติบโตอยู่ตรงนั้น ทางออกสำหรับคนทำเองลำบาก ให้ใช้ก้านไหมขัดฟันสำเร็จรูป Floss Picks ซึ่งใช้งานง่ายกว่าไหมแบบพันนิ้วมาก เสริมด้วยแปรงซอกฟันสำหรับช่องว่างที่กว้างขึ้น การใช้แปรงซอกฟัน interdental brush เล็กๆ ทำความสะอาดตามช่องว่าง จะช่วยได้มากกว่าไหมขัดฟันหลายเท่า นัดเจอคุณหมอไม่ใช่แค่รอฟันผุ การดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ แต่การให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจทุก หก เดือนถึง หนึ่ง ปีสำคัญกว่ามาก เพราะเขาจะสามารถขูดหินปูน และประเมินระดับการอักเสบของเหงือกที่ซ่อนอยู่ได้
คุณเห็นไหมคะ การแปรงฟันสำหรับผู้สูงอายุไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม หรือลมหายใจสดชื่น แต่มันคือ ยุทธศาสตร์ป้องกันโรคอย่างหนึ่ง การดูแลช่องปากให้สะอาดหมดจด คือการปิดประตูไม่ให้เชื้อโรคจากปาก เดินทางไปจุดชนวนการอักเสบในสมอง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณหยิบแปรงสีฟันขึ้นมา ให้คิดว่าคุณไม่ได้กำลังดูแลแค่ฟันและเหงือก แต่คุณกำลังปกป้องความทรงจำและสติปัญญาของคุณเอง และคนที่คุณรักด้วย อย่าปล่อยให้ความเคยชินเก่าๆ มาพลากความทรงจำดีๆ ในอนาคตไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวที่สำคัญนี้ หากมีข้อสงสัย หรืออยากแนะนำเทคนิคดูแลช่องปากอื่นๆ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า ถ้าคุณเห็นว่าบทความนี้มีประโยชน์ และเพื่อไม่พลาดบทความใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องเกษมสุขยามเกษียณนะคะ แข็งแรงทุกคนค่ะ